ในคลิปนี้นะคะ ชาวสิงห์นะคะจะได้ทราบนะคะ เนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินความรักความสัมพันธ์นะคะ ในช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ ว่าจะมีแนวโน้มไปในทิศทางใดบ้าง รวมไปถึงนะคะ บวกเนื้อหาพิเศษนะคะ ดาวมฤตยูที่จะย้ายในปี หกห้า นะคะ ว่าเข้าสู่ภพเรือนอะไร เรื่องอะไรของพวกเราชาวสิงห์นะคะ ก่อเกิดเรื่องโชคลาภหรือว่ามีเรื่องต้องระวังหรือไม่ไปฟังรายละเอียดในคลิปนะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกถ้าคุณเป็นคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ใครที่ไม่ทราบลัคนาราศีดูจากวันเกิดคือ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ช่อง Hora59 ของเรานะคะ เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการพยากรณ์นะการตีความดวงดาวนะคะ ว่าเวลาขยับเวลาย้ายนะคะ ส่งผลกระทบเรื่องอะไรบ้างนะคะ ใครสนใจรับทราบข้อมูลนะเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้นะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ได้เลยนะคะ สำหรับในช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ ดาวประจำตัวของพวกเรานะคะ ก็คือดาวอาทิตย์นะคะ ได้เข้าสู่ภพอรินะคะ ภพอริเป็นภพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาอุปสรรคนะคะ เรื่องของการแก้ไขสิ่งต่างๆนะ ตัวเราไปอยู่ในนี้ดังนั้นนะคะ ทำอะไรก็แล้วแต่นะ มักจะต้องเป็นเรื่องของ อ่า การแก้ปัญหา การ บุกบั่นฝ่าฟันนะคะ อะไรหลายๆอย่างบางครั้งนะ มาทับถมอยู่ในวันเดียวกัน ทำให้เกิดความวุ่นวาย ความรีบ ความเร่งนะคะ เรื่องของ อ่า ปัญหาอุปสรรคนะคะ ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ เรื่องของคนรอบตัวนะคะ เรื่องความจุกจิกของลูกค้าหรือคนที่ทำงานร่วมกันนะคะ อุปสรรคก็สามารถเกิดจากสิ่งเหล่านี้ได้นะคะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ ดาวตัวเองไปอยู่ในภพอรินะคะ แล้วก็ดาวส่วนใหญ่ในเดือนนี้ไปอยู่ในภพปุตตะเล็งไปที่เรือนลาภผลนะ เรียกว่ามีโชคมีลาภนะคะ มีเรื่องของสิ่งดีๆโอกาสเข้ามาในชีวิต แต่ว่าแฝงไว้ด้วยความแก้ปัญหาความยากนะ เรื่องของการทำอะไรมักไม่ง่ายในเดือนนี้นะคะ ดาวพุธนะคะ ซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับลาภผลและการเงินนะคะ เป็นประในเดือนนี้นะ แต่ว่าเล็งภพลาภผล ส่งผลให้นะคะ คุณมีเรื่องของการเงินนะคะ เรื่องของลาภผลที่ ก็มีโชคแหละนะ มีเรื่องของโอกาสอะไรอย่างเงี้ยที่มองเห็น มีเรื่องของงานใหม่นะ มีเรื่องลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเข้ามา แต่ว่าเรื่องของความก้อนใหญ่หรือความที่จะ เป็นเนื้อเป็นหนังสำหรับการเงินน่ะ มันอาจจะยังไม่มาก เป็นลักษณะลูกย่อยรายย่อยนะคะ เป็นลักษณะต้องเก็บรวบรวมเนื่องจากดาวการเงินในเดือนนี้นะคะ มีกำลังเป็นประนะคะ ประแปลว่า ปุปะไม่แน่นอนนะคะ ดังนั้นเรื่องของการเงินเดินวิปริตด้วยนะ การเก็บเงินอาจจะมีความล่าช้าเรื่องของการวางแผนผลประโยชน์รายได้นะคะ มีความหนืดหน่วงเนื่องจากการรอคอย เนื่องจากลูกค้าจุกจิก เนื่องจากติดปัญหานู่นนี่นั่นนะคะ สำหรับดาวศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวการงานก็เดินวิปริตด้วยเช่นกันนะคะ ดังนั้นการงานก็มีแนวโน้มเรื่องของการแก้ไขบ่อย แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ไปแก้ไขหน้างาน การปรับเปลี่ยนเรื่องของการ confirm บางครั้งมีปัญหาเนื่องจากดาวพุธดาวที่เกี่ยวข้องกับการนัดหมาย การสื่อสารนะคะ การยื่นเอกสาร การ present นะ ก็มีความเดินไม่ปกติก็ส่งผลให้หลายๆอย่างนะคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปแบบไม่ทันใจเราเท่าไหร่นะคะ เรื่องของการสื่อสารเจรจาความผิดพลาดในเรื่องของข้อมูลนะอาจจะมีเข้ามาได้ เรื่องของข่าวลือข่าวที่ไม่ confirm นะส่งผลกับเรื่องของการงานการเงินการลงทุนนะคะ ก็อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะสำหรับดาวไปอยู่ในภพปุตตะเยอะนะก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนอายุน้อยเรื่องของเด็กๆเรื่องของลูกหลานที่บ้านนะคะเรื่องของบริวารการงานก็เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้นะคะแต่เนื่องด้วยดาววิปริตเดินช้าลาภผลนะมีแน่แต่ว่าอาจจะต้องรออาจจะต้องช้าผ่านการแก้ปัญหานะคะผ่านเงื่อนไขของเวลานะคะรวมถึงดาวการงานนะคะและก็เพื่อนฝูงแวดวงสังคม connection เป็นมหาจักรนะอาจจะติดต่อเยอะพบคนมากนะคะการงานมีลักษณะไม่ง่ายแก้ไขปัญหาเยอะนะต้องใช้อะไรที่ไม่ธรรมดาปกติเนื่องจากลูกค้านะมี request อะไรที่ยากๆแปลกๆนะคะการเจอคนที่จู้จี้จุกจิกนะการเจองานที่ไม่ค่อยง่ายดังนั้นนะคะณเดือนนี้บุกบั่นฝ่าฟันไปนะคะในที่สุดก็จะเป็นลาภผลกลับมาอาจจะช้าหน่อยอาจจะ late หน่อยอาจจะแก้ปัญหาเยอะนะคะแต่ก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้นะคะสำหรับดาวพฤหัสนะคะยังคงเล็งลัคนาอยู่ในส่วนหนึ่งก็คือมีเรื่องของอ่าลูกค้านะคะเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญานะคะเรื่องของคู่ครองที่ให้คุณประโยชน์อยู่นะช่วงนี้จนถึงเมษายนนะคะใครที่มีคนเข้ามาแล้วยังไม่ชัดเจนนะหรือรู้สึกว่ายังไม่รู้ว่าใช่คนนี้หรือเปล่านะคะรอดูถึงประมาณเมษายนนะคะดาวพฤหัสจะเข้าสู่ภพมรณะนะมรณะเป็นเรื่องของการจบลงการเริ่มต้นใหม่นะเรื่องของอะไรเก่าๆเดิมๆสินทรัพย์มรดกเรื่องของอะไรที่มีการ return จากคนเก่าก็ได้ดังนั้นดูสถานการณ์ไปจนถึงเมษายนก่อนนะสำหรับเรื่องความรักนะคะยังตัดสินใจอะไรมากเต็มที่เนี่ยถือว่าดวงดาวนะคะจะเดินไปสู่จุดที่พิสูจน์ตัวเองว่าถ้าคนคนนี้นะใช่เนื้อคู่นะคะก็จะสามารถไปต่อได้ถ้าไม่ใช่นะคะภพมรณะก็เป็นจุดของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องความสัมพันธ์ได้ด้วยเช่นกันนะคะ นอกจากนี้นะคะดาวพระเกตนะไปกระตุ้นดาวราหูในเรือนกัมมะนะคะส่งผลให้อาจจะมีเรื่องด่วนที่เกี่ยวข้องกับภาระทางครอบครัวเข้ามาเช่นคนในบ้าน มีปัญหาสุขภาพนะคะเรื่องของการมีภาระอะไรทางบ้านที่ต้องเข้าไปจัดการจัดแจงนะคะเรื่องเกี่ยวกับสินทรัพย์มรดกเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์เรื่องเกี่ยวกับบ้านช่องที่ต้องเข้าไปแก้ไขนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องด่วนๆที่เข้ามาให้เรารับผิดชอบเพิ่มเติมจากการงานที่ดูยุ่งยากวุ่นวายและแก้ไขปัญหาอยู่นะคะสำหรับเรื่องของสุขภาพนะคะต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่าดาวคู่อสีติธาตุนะคะไปอยู่ในภพอรินะคะแล้วก็เล็งไปที่ภพวินาศนะคะเรื่องของอะไรที่เป็นความร้อนนะเรื่องของอะไรที่เป็นการอักเสบนะคะเรื่องของอะไรที่เป็นอุณหภูมิสูงนะต้องระมัดระวังทั้งในเรื่องการหยิบจับนะคะไปโดนของร้อนนะเรื่องของการป่วยไข้ในรูปแบบของ อุณหภูมิสูงการอักเสบอะไรบางอย่างในร่างกายทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยสบายตัวนะคะรวมไปถึงการที่มีอารมณ์ร้อนก็ได้ด้วยการใจร้อนวู่วามนะคะก็อาจจะเกิดขึ้นได้ดาวอาทิตย์นะคะเล็งเรือนวินาศส่งผลให้นะคะระมัดระวังในเรื่องของ ความผิดพลาดนะคะที่เกิดจากความใจร้อนก็ได้รวมไปถึงรายจ่ายนะคะอาจจะมีเรื่องของอะไรที่ด่วนๆอะไรที่ไม่ได้อยู่ในแผนนะหรือมีความรั่วไหลทางการเงินเกิดขึ้นนะคะเนื่องจากในเดือนนี้ดาวการเงินก็เป็นประด้วยนะเรื่องของหนี้สินเรื่องของภาระเองก็มีกำลังมากกว่าดังนั้นเรื่องของการเงินอาจจะต้องหยิบจับเงินเก่าออกมาใช้นะคะเรื่องของเงินที่รอคอยยังไม่เข้าแต่ว่าการเงินจะเดินดีขึ้นนะคะประมาณปลายเดือนรวมถึงเรื่องการงานด้วยนะช่วงครึ่งเดือนหลังมกราคมก็เป็นอะไรที่ต้องแบบยืดเยื้อเป็นอะไรที่ต้องอดทนรอคอยเวลานะคะแต่อย่างไรก็ดีนะคะดาวที่อยู่ในเรือนปุตตะที่ไปเล็งกับลาภะนะก็เป็นเรื่องลาภผลนะคะที่ไม่ได้เป็นดาวคู่ศัตรูกันดังนั้นเรื่องของบุตรบริวารนะคะเรื่องของคนอายุน้อยนะคะก็นำโชคลาภมาให้เรื่องของการงานที่เกี่ยวข้องกับการเงินการลงทุนการซื้อถูกขายแพงนะคะการใช้ไอเดียเราได้เป็นเงินก้อนกลับมานะเรื่องของการขายอะไรแบบที่เป็นอะไรใหม่ๆนะเป็นแฟชั่นเนี่ยลักษณะนี้นะคะก็จะยังมีลาภผลอยู่นะถึงแม้จะหนืดหน่วงไปบางช่วงนะคะ ส่วนเรื่องโชคลาภนะคะในเดือนนี้นะเป็นประนะอย่างไรเสียนะมันก็ต้องมีโชคลาภเข้ามาบ้างแต่โชคลาภมีไม่แน่นอนนะคะเดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีคือหาความมั่นคงจากโชคในเดือนนี้ไม่ได้แต่ถ้าจะถามว่ามีไหมก็ต้องบอกว่ามีอาจจะไม่ได้ใหญ่อาจจะไม่ได้เยอะนะคะก็ติดติดการเสี่ยงโชคเอาไว้ในลักษณะแบบตามงบประมาณที่มีนะคะอย่าเกินตัวก็จะถือว่ามีโอกาสได้โชคลาภนะคะจากการลงทุนการเสี่ยงโชคการเก็งกำไรนะคะเนื่องจากดาวไปรวมอยู่ที่ภพปุตตะค่อนข้างเยอะนะคะนอกจากนี้ยังมีโอกาสได้รับความร่วมมือนะจากคนที่ไปทำงานด้วยนะยิ่งเป็นรุ่นเด็กรุ่นน้องนะคะเนี่ยจะดีมากนะรวมไปถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหาการงานต่างๆนะคะใช้เรื่องของลักษณะการพูดจานะการประนีประนอมการอารีอารอบหรือพูดคุยโดยใช้วาทศิลป์นะคะก็จะสามารถผ่านปัญหาต่างๆไปได้เรียกว่าควบคุมอารมณ์ใช้สตินะแล้วก็จะนำพาลาภผลมาสู่ตัวเรานะคะ สำหรับดาวประจำตัวของเราที่ตกภพอรินะคะก็จะมีเวลาค่อนข้างชัดเจนก็คืออ่าประมาณหนึ่งเดือนนะสำหรับดาวอาทิตย์นะคะแล้วก็ไม่ไม่มีการวิปริตดังนั้นนะคะชาวสิงห์เนี่ยมักจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงเนื่องจากนะมันไม่เคยมีการวิปริตเลยสำหรับดาวอาทิตย์นะคะอ่าเหมือนเปรียบเหมือนดวงอาทิตย์ที่ขึ้นลงนะคะตามเวลาเช้าเย็นไม่เคยผิดปกตินะคะดังนั้นนะถือเป็นข้อดีนะคะกว่าลัคนาราศีอื่นเนื่องจากดาวประจำตัวเสียก็เสียหนึ่งเดือนนะคะดีก็ดีหนึ่งเดือนเรียกว่าเสียไม่นานนะเดี๋ยวก็กลับเข้าสู่เรื่องดีได้อีกนะคะสำหรับเนื้อหานะคะดวงชะตาการงานการเงินความรักในช่วงครึ่งหลังมกราคมประมาณนี้นะคะสำหรับเนื้อหาพิเศษนะคะในเรื่องของดาวมฤตยูนะคะ ดาวมฤตยูนะคะเป็นดาวที่เดินค่อนข้างช้านะคะก็คือเดินช่องละเจ็ดปีนะคะดาวมฤตยูณปัจจุบันนะคะอยู่ในภพสุภะของพวกเราชาวสิงห์นะคะภพสุภะนะคะก็เป็นภพเกี่ยวกับเรื่องของความสุขความเจริญเรื่องของความคาดหวังเป้าหมายการเดินทางนะคะเรื่องของความดีงามต่างๆนะคะดาวมฤตยูอยู่มาแล้วนะหกปีดังนั้นชาวสิงห์นะคะที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกว่า บางสิ่งที่คิดที่หวังไว้มีความผันผวนเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เรื่องของความสำเร็จที่หมายที่ตั้งใจนะคะอาจจะมีความผันผวนเปลี่ยนแปลงไปได้ง่าย มีความพลิกผันในเรื่องของชีวิตนะคะ เช่นอาจเรียนจบมาตั้งใจจะทำงานอย่างนี้อย่างนี้นะ ณ ปัจจุบันกลับย้อนไปดูเนี่ยมาไกลมากแล้วนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับที่เรียนเลยก็มีนะคะ เรื่องของชีวิตที่ หันเหผกผันนะคะ จากสิ่งที่ตั้งใจที่ตั้งเป้าหมายไว้นะคะ ภพสุภะยังหมายถึงเรื่องของอาการค้าขายการขยายกิจการการลงทุนได้ด้วยนะ เมื่อดาวมฤตยูอยู่ตรงนี้นะคะ ย้อนหลังไปหกปีก็มีความผันผวนเรื่องดังกล่าว บางคนดีนะ ดีช่วงหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็เปลี่ยนแปลง บางคนไม่ดีแล้วเพิ่งมาดีช่วงนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ สำหรับในช่วง เจ็ด กรกฎาคมถึง หนึ่ง ธันวาคมนะคะ ดาวมฤตยูก็จะย้ายเข้าสู่เรือนการงานของชาวสิงห์นะคะ อย่างที่บอกว่าดาวมฤตยูเป็นดาวที่สร้างความผันผวนหรือความผิดปกติให้กับภพเรือนที่เข้าไปอยู่นะคะ ดังนั้นในช่วงนะปีนี้นะคะ มีความเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานที่อาจจะเริ่มมีเค้าลางมา เนื่องจากดาวมฤตยูเนี่ยจะย้ายชั่วคราวนะคะ แล้วก็จะย้ายจริงนะคะ ในช่วง แปด มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ถึง ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะ กินเวลา เจ็ด ปีนะคะ ดังนั้นเมื่อดาวมฤตยูเข้าสู่เรือนการงานนะคะ ชาวสิงห์นะมีแนวโน้มว่าอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางการงานแบบเปลี่ยนสายงานก็ได้ เปลี่ยนรูปแบบนะคะ เปลี่ยนสถานที่นะคะ หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงในเนื้อหาขององค์กรที่คุณทำอยู่นะคะ ก็เป็นเรื่องของความผันผวนในเรื่องการงานนะ จากเดิมจากปัจจุบันนะคะ นอกจากนี้นะคะ อาจจะส่งผลดีในเรื่องการงานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยแบบ ย้ายประเทศก็ได้ หรือไปทำงานที่ไกลต่างจังหวัดนะ ไกลจากเดิมนะคะ การทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศทางไกลดี การทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ไฮเทคเทคโนโลยีดีนะคะ เรื่องของการเกี่ยวข้องกับนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ ความทันสมัยของโลกนี้นะคะ ถ้างานเนื้อหาเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าจะเข้าดวงนะคะ กับสิ่งที่คุณกำลังจะต้องพบเจอนะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีความหมายในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันด้วยนะ คือเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนสภาพแวดล้อมก็ได้ บางคนมีแนวโน้มในเรื่องของการย้ายเมื่อย้ายที่ทำงานบางคนก็ย้ายที่อยู่ไปด้วยนะคะ หรือบางคนทำงานที่บ้านก็เปลี่ยนไปเป็นทำงานหน่วยงานองค์กรนะคะ หรือเรื่องของการถูกโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะ ทำให้ชีวิตไม่เหมือนเดิมนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเนื้อหาของดาวมฤตยูที่อยู่ในเรือนการงานนะคะ โดยเฉพาะนะคะ ผู้ที่เกิดคร่าวๆนะคะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ในพื้นดวงเดิมนะคะ คุณจะมีมฤตยูนะคะ อยู่ตรงที่กระพริบนะคะ หรือใครที่เคยผูกดวงแล้วนะคะ ไปเอาใบดวงชะตามาดูนะคะ ถ้ามีเครื่องหมายวงกลมนะคะ หรือมฤตยูอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงที่กระพริบอ่ะ ก็แสดงว่านะคะ เมื่อมฤตยูย้ายนะคะ ก็จะเล็งกับมฤตยูจรนะคะ เรียกว่ามฤตยูจรเล็งกับเดิมนะคะ มีทั้งบนและล่างนะเล็งกันนะคะ ส่งผลให้นะคะ มีเรื่องของความผันผวนเกิดขึ้นนะ อย่างคนที่ มีปัญหาเรื่องของที่อยู่อาศัยเรื่องของปัญหาในครอบครัวอยู่แล้ว ก็จะมีปัญหาทั้งเรื่องของการงานและครอบครัวนะคะ เป็นความผันผวนเกิดขึ้นทั้งสองด้านนะคะ รวมไปถึงเรื่องอ่า ภาระในครอบครัวด้วย อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาเกี่ยวกับครอบครัวของเรานะคะ เรื่องของการมีภาระดูแลพ่อแม่นะคะ เรื่องของภาระต่างๆในครอบครัวสินทรัพย์ต่างๆ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ ในขณะเดียวกันนะคะ อาจจะส่งผลดีกับเรื่องการงานที่เป็นลักษณะฟรีแลนซ์นะคะ งานที่แบบ เน้นงานสร้างสรรค์ Creative Idea นะคะ อาจจะเป็นผลดีนะ แต่ว่าเรื่องของการงานอาจจะมีความผันผวนเปลี่ยนแปลงไปได้บ่อย เนื่องจากต้องปรับตัวมากนะคะ ดาวมฤตยูเป็นดาวที่ต้อง active นะคะ ต้องปรับตัวเยอะนะคะ อยู่เฉยๆเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนแปลงให้เราเองนะคะ สำหรับดาวนี้นะคะ บางคนนะคะ เปลี่ยนแปลงสถานะทางครอบครัว เช่นจากโสดนะ ไปเป็นคนมีครอบครัว หรือบางคนมีครอบครัวก็เปลี่ยนเป็นโสด ร่วมกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะทางการงานได้ด้วยนะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีก็ได้นะคะ หรือเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ต้องปรับตัวเยอะก็ได้นะ แต่ละคนพื้นดวงก็ต้องมีส่วนด้วยนะคะ อย่างไรก็ดีการดูดวงชะตานะ ไม่ได้ดูดวงดาวเพียงดวงเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดเฉพาะดาวมฤตยู ในภาพรวมดวงดาวยังต้องมีดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวราหูนะ เวลานั้นว่าส่งผลดีอย่างไรกับเราบ้างนะคะ ทราบไว้นะเพื่อเป็นข้อมูลนะคะ ถึงเรื่องของความเปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอนนะคะ ที่จะสามารถเกิดขึ้นได้นะคะ ไม่เน้นเรื่องของการวิตกกังวลหรือความเครียดจนเกินไปนะคะ สำหรับเนื้อหาดวงครึ่งหลังมกราคม แล้วก็รายละเอียดของดาวมฤตยูพอสังเขปประมาณนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ